จังหวัดภูเก็ตหนึ่งในพื้นที่ที่ตั้งอยู่ทางภาคใต้ของประเทศไทย มีลักษณะเป็นเกาะขนาดใหญ่ที่สุดของประเทศ มีพื้นที่รวมกว่า 543 ตารางกิโลเมตร ลักษณะพื้นที่เป็นภูเขาและหาดทรายที่สวยงาม ภูเก็ตเป็นจังหวัดที่มีความสำคัญต่ออุตสาหกรรมการท่องเที่ยวที่สร้างอาชีพ สร้างรายได้ให้คนในท้องถิ่นจำนวนมาก และจังหวัดภูเก็ตยังมีภาคเกษตรกรรมที่ครอบคลุมไปยังพื้นที่ส่วนใหญ่ของเกาะด้วย จากการขยายตัวของชุมชนเมืองอย่างต่อเนื่องในพื้นที่จังหวัดภูเก็ต ส่งผลต่อความต้องการในสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ทรัพยากรน้ำถือเป็นสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานที่เป็นปัจจัยในการพัฒนา แต่ด้วยระบบการบริหารจัดการน้ำและแหล่งกักเก็บน้ำในพื้นที่ที่มีจำกัด จึงทำให้เกิดปัญหาการขาดแคลนน้ำเพื่ออุปโภคบริโภคขึ้น ในอดีตที่ผ่านมาพื้นที่เกาะจะใช้น้ำจากแหล่งน้ำผิวดินและบ่อขุดเพื่อการอุปโภคบริโภค เนื่องจากยังไม่มีการเจาะบ่อน้ำบาดาลขึ้นมาใช้ ทำให้ในช่วงฤดูแล้งจะประสบกับปัญหาการขาดแคลนน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภค เนื่องจากแหล่งน้ำผิวดินแห้งขอด และพื้นที่เพื่อการกักเก็บน้ำผิวดินสำหรับใช้ในช่วงฤดูแล้งมีพื้นที่จำกัด จึงมักจะขาดแคลนแหล่งน้ำอุปโภคบริโภคในช่วงฤดูแล้ง ระหว่างเดือนมกราคมถึงเดือนเมษายน ซึ่งเป็นปัญหาเรื้อรังสำหรับประชาชนและนักท่องเที่ยว อีกทั้งยังพบว่าปัญหาการลุกล้ำของน้ำทะเล โดยเฉพาะบริเวณป่าชายเลนทางชายฝั่งทะเลทิศตะวันออก และทิศเหนือ และผลกระทบจากความแรงของคลื่นนั้น ส่งผลต่อการบริหารจัดการน้ำทั้งระบบของจังหวัดภูเก็ต ทั้งน้ำผิวดินและน้ำใต้ดินอีกด้วย ดังนั้นการพัฒนาอย่างยั่งยืนเพื่อสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับประชาชนในพื้นที่ จึงเป็นภารกิจสำคัญที่กรมทรัพยากรน้ำบาดาล กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ในฐานะหน่วยงานหลักที่มีภารกิจหลักในการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำบาดาลของประเทศ จะเข้ามาดำเนินงาน ภายใต้โครงการสำรวจและประเมินศักยภาพน้ำบาดาลระดับลึก เพื่อการบริหารจัดการจังหวัดภูเก็ต โดยที่ผ่านมาจากการสำรวจแหล่งน้ำบาดาลในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตพบว่ามีปริมาณน้ำบาดาลที่คาดว่าจะพัฒนาได้มากกว่า 10 ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมง และมีคุณภาพที่ดี ครอบคลุมพื้นที่เพียง 34 ตารางกิโลเมตร คิดเป็นร้อยละ 6.24 ของพื้นที่ทั้งหมด ถือว่ามีพื้นที่ที่มีศักยภาพน้ำบาดาลสูงค่อนข้างน้อย เมื่อเปรียบเทียบกับพื้นที่ทั้งหมดของจังหวัด เมื่อแหล่งน้ำคือปัจจัยในการพัฒนาสังคมและเศรษฐกิจของพื้นที่จังหวัดภูเก็ต การวางแผนงานเพื่อสำรวจธรณีฟิสิกส์ สำรวจธรณีวิทยา อุทกธรณีวิทยา เจาะบ่อสำรวจ เจาะบ่อผลิต และเจาะสำรวจชั้นน้ำบาดาลระดับลึก ภายใต้โครงการสำรวจและประเมินศักยภาพน้ำบาดาลระดับลึก เพื่อการบริหารจัดการจังหวัดภูเก็ต จึงมีความสำคัญ เพื่อนำข้อมูลที่ได้ทั้งหมด มาวิเคราะห์ ประมวลผลข้อมูล สรุปศักยภาพน้ำบาดาลระดับลึก ทั้งในเชิงปริมาณและคุณภาพ พร้อมทั้งออกแบบระบบสูบน้ำบาดาล และระบบกระจายน้ำ เพื่อใช้สำหรับจัดทำแนวทางบริหารจัดการน้ำ และการพัฒนาทรัพยากรน้ำบาดาล อย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นของประชาชน ให้มีแหล่งน้ำบาดาลสำหรับอุปโภคบริโภค มีแนวทางพัฒนาแหล่งน้ำบาดาลในพื้นที่หมู่เกาะ และเป็นต้นแบบในการศึกษาแหล่งน้ำในพื้นที่หมู่เกาะอื่น ๆ ที่มีลักษณะทางธรณีวิทยาที่ใกล้เคียงกันต่อไปในอนาคต แหล่งน้ำบาดาลจึงเป็นแหล่งน้ำทางเลือกที่มีความสำคัญกับการพัฒนาเพื่อสังคม และเศรษฐกิจที่ยั่งยืน